สวัสดีครับ ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปผมอยู่ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณพลาดคลิปใหม่ๆจากผมแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดเลย ปุ่มสีแดงกับกระดิ่งนะครับผม น่าจะกดแล้วนะ โอเค ถ้ากดแล้ว ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับ ผม BikMCTH นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ อ่า และข้างหลังผมก็ อือฮึ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าคืออะไรนะ โอเคครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็จะมาสร้างเรือชนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งหาได้ยากมากในช่องของผม นั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะครับผม แต่ว่านี่ไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินธรรมดานะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์นะครับผม นั่นก็คือ USS Gerald R. Ford นั่นเองนะครับผม อ่า ก็ลำนี้เลยนะครับ ผมจะมาสร้างเรือลำนี้ให้มันอยู่ในสไตล์เล็กจิ๋วนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเรือ Gerald R. Ford ลำจิ๋วลำนี้หน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนได้เห็นเรือลำนี้แบบจิ๋วไปแล้ว ต่อไปทุกคนจะได้เห็นเรือลำนี้ในแบบลำใหญ่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าระหว่างลำจิ๋วกับลำใหญ่มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่คือผม และนี่คือแบบจิ๋ว และนี่ก็คือแบบใหญ่ ใหญ่คือลือนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรือจิ๋วกับเรือใหญ่นะครับผมก็นี่ก็จะเป็นเรือลำน้อยๆนะครับผมเรือจิ๋วลำใหม่ได้เข้าแก๊งเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้จะมีคลิปสร้างเรือเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้เพิ่มเข้ามาอีกแน่นอนนะครับผมไว้ตอนต่อไปจะเป็นเรืออะไรไว้ติดตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ